สวัสดีค่ะง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาทำนี่ค่ะ ดอกกวางตุ้งตัวเล็กนะคะ นี่ กวางตุ้งตัวเล็กนะคะ เขาจะโอเคเลยนะเนี่ยเห็นไหมแป้นแช่น้ำล้างน้ำไปแล้ว2น้ำนะคะ จะล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จแล้วแป้นจะมาผัดใส่นี่ค่ะ กุ้งแช่แข็งนะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหมู ใส่กระเทียมค่ะ เดี๋ยวแป้นจะเอาผักขึ้นมาจากน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาเตรียมของอุปกรณ์ให้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะ <coughs> ดอกกวางตุ้งตัวเล็กของเรานะคะ นี่ เป็นล้างแล้วเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เป็นเอาขึ้นมาแค่จานเดียวพอนะคะ เพราะเราจะทำกินแค่จานเดียวนะคะ แล้วก็กระเทียมเป็นมาสับแล้ว กุ้งก็ละลายน้ำ สักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตั้งน้ำนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็วิธีการลวกผักของเรานะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชกับใส่เกลือนะคะ เพื่อ จะให้ผักของเราสีสวยนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือเลยค่ะ เกลือใส่นิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ หน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้งดอกเล็กของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ การลวกของเรานี่นะคะ คือทำให้เขาสุกแล้วก็อยู่คงที่นะคะ ปิดไฟเลยค่ะ กวางตุ้งตัวน้อยของเรานะคะ นิ่มแล้วนะคะ เราตักเลยค่ะ และเราล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะคะ เรามาทำขั้นที่2เลยนะคะ เราตั้งกระทะแล้ว แป้นมีน้ำมันหมูนะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ เจียวให้เหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านิดเดียวพอนะคะ แล้วน้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ น้ำตาลนิดเดียวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ซอสลงไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรา รอกุ้งสุกนะคะ แล้วก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เราไม่เอาน้ำเยอะนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ กวางตุ้งตัวน้อยของเรานะคะ ที่ลวกแล้วนะคะ เราวางใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งของเราที่ผัดนะคะ เราราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆนะคะ คือรสชาติเนี่ย คือเราไม่ให้เค็มจัดนะคะ ส่วนกวางตุ้งตัวน้อยของเรานะคะ จะมีรสชาติ เค็มของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เราลวกนะคะ เราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ เขาว่าจะติดกับตัวผักของเรานะคะ และเราก็ทำน้ำมันหอยนะคะ รสชาติก็ไม่ให้เค็มมากนะคะ มีน้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราไปเสิร์ฟนะคะ เขาอาจจะดูสวยนะคะ นี่ แล้วก็ผักของเราก็จะเงาด้วยนะคะ เห็นไหม วิธีการเสิร์ฟของร้านอาหารของเราเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งสวย แล้วก็ทั้งน่ากิน แล้วก็โชว์กุ้งด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ เทคนิคง่ายๆของเราอีกแล้วนะคะ ที่เรามาบอกนะคะ เนี่ยเวลาเราจะกินนะคะ เราก็ คนนิดนึงก็ทุกอย่างเข้ากันได้ดีเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปของแป้นนะคะ กดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย